สวัสดีครับนี่คือเวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิตินะครับวันนี้จันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นะครับ คืนนี้เริ่มด้วยยุทธการทวงคืนผืนป่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่าและเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงาน ส่วนที่กำลังเข้าบังคับใช้กฎหมายกับกลุ่มผู้บุกรุกบนเกาะสมุยและเกาะพะงันที่สุราษฎร์ธานีนะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าหลายแปลงอ้างการครอบครองโดยไม่มีเอกสารสิทธิ์ก่อสร้างอาคารรุกล้ำทั้งในพื้นที่ป่าโขดหินและแนวชายหาดมากถึง 67 จุด ซึ่งทางตำรวจก็กำชับทุกหน่วยเร่งตรวจสอบดำเนินคดีทุกรายให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน ติดตามปฏิบัติการนี้กับคุณสถาพรด่านขุนทดครับ
ข่าวสามมิติและหน่วยบินพิทักษ์ป่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเราบินอยู่เหนือพื้นที่เกาะพะงันในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งภารกิจในการบินในครั้งนี้เราต้องการที่จะเข้าไปสำรวจพื้นที่ที่มีความเสียหายเกิดจากการบุกรุกเข้าไปแผ้วถางครอบครองทำประโยชน์ในพื้นที่นะครับโดยการก่อสิ่งปลูกสร้างทั้งอาคารที่พักแล้วก็รีสอร์ทซึ่งหลายแปลงนั้นเจ้าหน้าที่พบว่ามีการแอบอ้างมือเปล่าโดยไม่มีเอกสารสิทธิ์หลายหน่วยงานอยู่ระหว่างเข้าไปตรวจสอบครับ จากการสำรวจพบว่าบนเกาะพะงันมีพื้นที่บุกรุกจำนวน 19 จุด ข้อมูลการสืบสวนผู้ครอบครองมีทั้งคนในพื้นที่และกลุ่มทุนที่เข้ามากว้านซื้อที่ดิน หลายแปลงไม่มีเอกสารสิทธิ์เปลี่ยนแปลงสภาพธรรมชาติทำเป็นรีสอร์ทสะพานและบ้านพักหรู รุกล้ำเข้าไปทั้งในโขดหินและแนวชายหาดซึ่งตามระเบียบไม่สามารถเข้าทำประโยชน์ส่วนตัวหรือออกเป็นเอกสารสิทธิ์ได้ นอกจากนี้ยังพบข้อมูลว่าอาคารสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่บุกรุกบางแห่งเป็นของผู้นำท้องถิ่นบางคนอ้างสิทธิ์ครอบครองโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย อาคารทั้ง 9 หลังที่ตั้งโดดเด่นอยู่ตรงแนวชันบนยอดเขาของเกาะพะงันเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ศาลได้อนุมัติหมายค้นให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบซึ่งตั้งอยู่บนพื้นที่ป่านอกแนวเขตนส3ก ผู้ทำประโยชน์อ้างเพียงเอกสารการเสียภาษีบำรุงท้องที่หรือภปท5ปรับสภาพตัดถนนขึ้นไปทำเป็นที่พักและจุดชมวิวบนเนื้อที่ขนาด4ไร่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าใช้บริการ เจ้าหน้าที่นำหมายศาลแสดงต่อผู้ครอบครองทำประโยชน์อาคารทั้ง 9 หลัง
70 กว่าแล้วครับเดินไม่ค่อยไหวครับขาเจ็บครับ
ศาลมีความเห็นสมควร ให้ค้นบ้านเลขที่โดยพื้นที่โดยรอบรีสอร์ทบิ๊กชิลตามภาพประกอบนะครับ
กลุ่มผู้ทำประโยชน์ยอมรับว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์แต่อ้างว่าเคยขอกับท้องถิ่นและแจ้งว่าสามารถทำได้
เขาว่าทำได้
ท่านชี้แจง
ทำบังกะโลทำได้
ไม่ตอนแรกมัน ก็คุณลุงก็รู้ว่าทำไม่ได้แล้วคุณลุงทำ
ไม่เขาบอกว่าทำได้ผมถามเลยถามเทศบาลทางอำเภอเขาบอกว่าทำได้
ทีนี้ผมก็มันเป็นพื้นที่สูงชันนะแล้วก็เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำชั้นหนึ่งชั้นสอง คือมันไม่ควรที่จะมีสิ่งปลูกสร้าง
แต่เมื่อถามว่าก่อนสร้างหรือดำเนินการใดๆได้สอบถามระเบียบหรือแจ้งกรมป่าไม้ซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายในการดูแลและอนุญาตหรือไม่ผู้ทำประโยชน์ระบุว่าไม่ได้ถาม
มันอย่างนี้ฮะก็อธิบายกล่าวเรียนให้ทราบว่า มันผิดกฎหมายนะฮะ
ผมรู้ว่าผิดกฎหมายแต่
ส่วนเรื่องเจตนา
ที่
ท่านก็ต้องไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนตอนมาทำเงินท่านถามเจ้าที่ป่าไม้ไหมว่าทำได้ไม่ได้ท่านถามป่าไม้ไหมถามกรมป่าไม้ไหม
ป่าไม้ผมไม่ได้รู้เขาไม่ได้ยุ่งตรงนี้
โอเค
เขาไม่ได้ยุ่งตรงนี้
ครับ
ยุ่งแต่คือเทศบาลอย่างเดียว
เจ้าหน้าที่แจ้งดำเนินคดีข้อหาบุกรุกกับผู้ครอบครองตามพรบป่าไม้ นอกจากนี้ยังกระจายกำลังเข้าตรวจสอบรอบเกาะเบื้องต้นพบผู้บุกรุกเข้าแสดงตัวถูกแจ้งดำเนินคดีแล้ว7ราย
ท่านผู้ว่า แจ้งที่ประชุมแล้วนะฮะเสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ยภายในสิ้นเดือน ภายใน30วันนับจากนี้ไป
หมายถึงว่าทั้งที่เกาะสมุยและที่เกาะ
ใช่ครับที่เกาะสมุยมี48จุดนะฮะที่นี่มี19จุดครับ
19จุดนี้คือพบความผิด
พบความผิดแล้ว7นะฮะนะครับ นะฮะยืนยันยังไงก็ต้องถึงนายทุนถ้ามีนะฮะ
ทั้งเกาะสมุยและเกาะพะงันพบพื้นที่บุกรุกรวม67จุด นอกจาก7รายที่ถูกดำเนินคดีในวันนี้จากนี้ไปภายใน30วันเจ้าหน้าที่จะเข้าดำเนินการให้ครบทุกจุดส่วนรายที่อ้างเอกสารสิทธิ์เช่นโฉนดหรือนส3ก จะต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบว่าเจ้าพนักงานที่ดินออกให้โดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ หากไม่ถูกต้องจะต้องเพิกถอนและแจ้งดำเนินคดี
ไม่ใช่ว่าท่านอยู่ๆท่านจะสร้างขึ้นมา
ครับ
ไม่ได้นะต้องดูด้วยเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยยิ่งถ้าท่านไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยท่านจะไปสร้างสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าจะอ้างว่า ทำโดยไม่รู้บางทีก็ต้องปรึกษาหารือกับทางผู้นำท้องถิ่นเขาด้วย
ครับก็ยังยืนยันว่า ก็จะทำให้เป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมดไม่มีเรื่องปฏิบัตินะครับ
ไม่มีเรื่องปฏิบัติแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญแล้วก็ปฏิบัติไปตามคำสั่งคสช.ที่66อยู่แล้ว
สถาพรด่านขุนทดข่าวสามมิติรายงาน